เพจที่มีชื่อว่าเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะครับได้มีการเผยแพร่รูปแล้วก็
ค่ะ อืม
ระบุข้อความนะครับว่านี่พูดเป็นภาษาถิ่นเลยนะ เรียนทุกท่านร้านที่เป็นของเอกชนหรือเป็นบุคคล ถ้าเปิ้นอนุญาตก็ลุยโลดจัดฮื้อเต็มที่เอาตี้สบายใจเจ้า
<chuckles> จะได้ เออ
แต่ป้ายจราจรป้ายทางหลวงควรพิจารณาฮื้อดีๆ ก่อนจะกระทำโตย
เออ
<laughs> ตื่นซะน่ารักเลยนะฮะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์แปลกของเหล่านักเดินทางนะครับที่เอาสติ๊กเกอร์ที่นำติดตัวมาเนี่ยมาแปะตรงนี้แล้วก็ขับผ่านแล้วก็เซลฟี่ด้วยนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะฮะผู้ใช้ Facebook ละม่อมกรมทางได้โพสต์ภาพล่าสุดก็บอกว่าจากกระแสติดสติ๊กเกอร์บนป้ายยินดีต้อนรับสู่ปายตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้แกะออกแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อื
ขอความกรุณานักท่องเที่ยว
มค่ะ
อย่าทำอีกบางท่านติดป้ายแนะนำป้ายเตือนของทางกรมทางหลวงก็ทำให้ผู้ร่วมใช้ทางเนี่ยติดอุปสรรคในการดูแลทางด้วยเหมือนกัน
เออ อาใช่เขาไม่เห็นป้ายอะนะอืม
นะฮะ มัน